ไปดูลิ้นจี่กันหน่อยดีกว่า วันนี้นะครับพาไปดูเบื้องหลังของคนรับจ้างเก็บลิ้นจี่กันครับ
ค่ะ
ช่วยงานไปก็อิ่มอร่อยไป และที่สำคัญค่าแรงของเขาไม่ธรรมดา ติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition วันนี้กล้าลองกล้าลุยพร้อมกับทีมงาน เราขอพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาดูอีกหนึ่งอาชีพทำงานอยู่ในสวนลิ้นจี่ที่ชื่อว่าสวนเกสรในตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี พื้นที่นับ100ไร่นี้ มีลิ้นจี่อยู่นับพันต้นเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าของสวนก็คือเฮียหลีคุณสุพลลิมรัชดาวงศ์และลูกสาวคือคุณกิ๊กที่พาเราเดินชมสวนลิ้นจี่สายพันธุ์ดีมีผลผลิตอยู่เต็มต้นพร้อมเก็บขายไปทั่วประเทศ นี่เป็นล็อตสุดท้ายของลิ้นจี่ พันธุ์จันทบุรีครับ ลิ้นจี่พันธุ์นี้ไม่ใช่แค่รูปทรงสวยงามเป็นเอกลักษณ์แล้ว แต่เรื่องของรสชาติก็ไม่เป็นสองรองใคร ดังนั้นวันนี้จึงต้องรีบเก็บผลผลิตเพื่อส่งขายให้ทัน หน้าที่สำคัญก็คงหนีไม่พ้นคนรับจ้างเก็บลิ้นจี่ที่ต้องลงมือเก็บกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ คนรับจ้างเก็บลิ้นจี่จะแบ่งหน้าที่กันทำโดยมีคนปีนป่ายขึ้นไปเก็บลิ้นจี่ทีละช่อทีละพวงใส่ลงตะกร้าหรือเข่งพลาสติกที่ผูกเชือกมัดติดกับบันไดไว้รอจนเต็มถึงเอาลงมาให้คนข้างล่างรวบรวมไปคัดแยกอีกที ตอนนี้เนี่ยพี่ๆเขาเก็บมาจนถึงช่วงบ่ายแล้วนะครับ แต่ว่า ต้นนี้นี่ถือว่าสูงใช้ได้นะครับมอส
ใช่ฮะ
อันนี้คือเป็นบันไดที่มอสจะต้องขึ้นเอง
อ่า
โอเค แต่ว่าเดี๋ยวอาสาเป็นผู้ช่วยมอสเขานะครับอันนี้แข็งแรงเนาะ
ทางไหนพี่
ฝากจับให้ด้วยนะ
ได้ครับ
โอเคครับ มันดูเหมือนไม่สูงนะแต่ว่าพอขึ้นมาเนี่ยมันเอ็นเอียงเอียงมาก
อันนี้18 ขั้นครับ18ขั้นครับในนี้เป็น 18ป่ะ18ขั้น
กี่เมตรครับ 18 ขั้น ไม่ไหลนะ
ไม่ไหลครับ
โอเคฮะ
โอเค กิ่งนี้ผมจับได้ใช่ไหมฮะ กิ่งนี้เหยียบได้เนาะเบาๆเนาะ
ได้
โอเคแตะไว้นะฮะ ข้างบนนี้อากาศโล่งโปร่งสบายมากครับ ลมมาเป็นระยะระยะ พี่เพครับ
ครับผม
วันนี้กี่ต้นแล้วครับ
ที่เพิ่งได้สองต้นครับมาเช้า
โอ้
ต้นใหญ่ครับดก
ต้นใหญ่ดกด้วยเพิ่งจะได้2ต้นแต่ว่าคือเขา
ครับ แต่ก็จะมีอีกชุดเก็บ
อ๋อเนี่ยฮะเขาก็ขึ้นมาจนสุดปลายบันไดเหมือนกัน ครับผม <laughs> ได้ยินเสียงอะไรนิดนึงมันก็จะรู้สึกเสียวๆนิดหน่อย กี่ตะกร้าแล้วครับนับไม่ถ้วนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเคฮะ ตอนนี้คือต้นนี้ไม่ต้องเลือกเลยเพราะว่า
ครับ เก็บได้หมดทั้งต้นครับ
มันสุกแล้วก็อยู่ในระยะที่เก็บพร้อมเก็บหมดแล้วนะครับโอเค ลุยต่อนะครับ
หนึ่งต้นที่เห็นจะใช้เวลาเก็บไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ปริมาณความหนาแน่นของลิ้นจี่บนต้น โดยหนึ่งต้นจะใช้เวลากันเกือบเป็นชั่วโมงอยู่บนต้นแบบนี้ผมไม่พลาดที่จะทำแบบนี้ครับ
ขึ้นมาบนที่สูงหลายครั้งแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชินนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันที่เนี่ยลมแรงแล้วก็กิ่งของลิ้นจี่มันค่อนข้างที่จะเปราะมากเลยนะฮะ แต่ว่า ขึ้นมาทั้งที โอ้ ขอสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็ ลิ้นจี่ที่นี่เขาบอกว่า รสชาติดีมากครับ น้ำน้อยเนื้อแน่น หวาน อร่อยมาก
วันนี้ช่วยงานไปชิมไปอิ่มอร่อยมากเลยนะครับถึงตอนนี้หลายคนคงอยากรู้ว่าค่าแรงของคนรับจ้างเก็บลิ้นจี่อยู่ที่เท่าไหร่ เขาจะคิดกันเป็นกิโลกรัมนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ5 บาทวันหนึ่งเก็บกันเป็นตันๆดังนั้นเมื่อเฉลี่ยต่อคนแล้วก็ถือว่าได้เงินที่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาทต่อวันเลยนะครับ ลิ้นจี่ที่เก็บได้จะนำไปคัดแยกเอาลูกแตกเน่าเสียหรือมีตำหนิทิ้งและส่งออกแต่ลูกดีมีคุณภาพเท่านั้น จากลิ้นจี่ที่เราเห็นวันนี้เจ้าของสวนใจดีขอนำมาทำเมนูอาหารต่อให้เราได้ลองชิมกันลิ้นจี่ที่ว่าอร่อยแล้วพอนำมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารคาวแต่ละอย่างก็ถือว่าอร่อยใช้ได้เลยนะครับ
จากลิ้นจี่ที่เราอาจจะเห็นกันอยู่ทั่วไปแต่ว่าลิ้นจี่ของที่นี่เนี่ยมีเอกลักษณ์หลายอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องของรสชาตินี่บอกเลยอร่อยจริงๆนี่คือลิ้นจี่พันธุ์จันทบุรีครับไม่ใช่แค่กินแบบนี้แล้วอร่อยนะฮะแต่ว่าโอ้โหบอกเลยนี่ฮะแปรรูปเป็นเมนูได้เยอะมากเลย บางส่วนแค่นั้นใช่ไหมครับเฮหลีครับโอเคขออนุญาตชิมดูหน่อยนะครับแม่ครัวรังสรรค์มาให้เรียบร้อยครับ มีเขียววงเขียวหวานด้วยมา อร่อยมากครับ
ถ้าใครมีลิ้นจี่อยู่ที่บ้านก็ลองนำมาทำเมนูต่างๆดูได้นะครับนเรศปาทานถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูงแล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุยขอตัวไปชิมเมนูจากลิ้นจี่ต่อก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นี่แหละครับเมนูจากลิ้นจี่นี่เยอะมากๆเลยนะครับฝากอุดหนุนชาวสวนของเราด้วยนอกจากมะม่วงแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอลิ้นจี่ต่อละกัน
เอาเป็นว่าเอาผลไม้ทุกชนิดแล้ว
ค่ะ
ทุกอย่างเลยจะได้
กันนะ
เนาะ
ทุเรียนก็ใกล้จะออกแล้ว
ขายดี ถูกต้อง
พูดแล้วน้ำลายไหลเลยคุณ <chuckles>